สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับข้อมูลตัวละครของเซี่ยเซี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน7ประหลาดสื่อไหลเค่อของภาค 3 เนาะ เซี่ยเซี่ย เพศชาย มาตุภูมิหรือบ้านเกิด ทวีปโต้หลัว เมืองอ้าวลายนะฮะ สังกัดโรงเรียนสื่อไหลเค่อศาลาเทพสมุทรสำนักถัง ตำแหน่ง7ประหลาดสื่อไหลเค่อสมาชิกศาลาเทพสมุทรระดับพลังจิตจิตโลกา ระดับพลังวิญญาณระดับ 99 เป็นวิญญาณจารย์สายโจมตีว่องไว คุณสมบัติมิติเวลาหรืออวกาศและเวลาเนาะ เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีสายเลือดมังกรเนาะ วิญญาณยุทธที่1กริชมังกรแสง วิญญาณยุทธที่2กริชมังกรเงา ซึ่งไอ้กริชมังกรเงาและกริชมังกรแสงเนี่ยก็จะรวมกันจนกลายเป็นมังกรแห่งมิติเวลาเนาะ ความสามารถพื้นฐานวิญญาณยุทธของเซี่ยเซี่ยนะครับ วิญญาณยุทธของเขาเป็นวิญญาณยุทธคู่ที่เหมือนกันทุกอย่าง แตกต่างกันที่คุณสมบัตินะครับ อันนึงเป็นคุณสมบัติแสง อันนึงเป็นคุณสมบัติเงาเนาะในเริ่มต้น และวิญญาณยุทธคู่ของเซี่ยเซี่ยเนี่ยก็จะแตกต่างกับวิญญาณยุทธทั่วไปก็คือการเลื่อนระดับแต่ละครั้งต้องรับวงแหวนทั้ง2วิญญาณยุทธนะฮะ ให้วิญญาณยุทธพัฒนาไปพร้อมกันเนาะ ไม่สามารถฝึกแบบเดี่ยวๆได้เหมือนถังซานนะฮะที่ฝึกยากเงินคลามก่อนค่อยไปฝึกค้อนเท่าเทียนอะไรเงี้ย เพราะว่าวิญญาณยุทธของเซี่ยเซี่ยก็เหมือนจะเป็นวิญญาณยุทธคู่ปลอมอะฮะ เซี่ยเซี่ยเนี่ยนอกจากจะเป็นวิญญาณจารย์แล้วก็ยังมีอาชีพรองเป็นช่างประดิษฐ์หุ่นจักรกลเนาะ ซึ่งอาชีพรองนี่ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ในภาค 2 เลยนะฮะ เซี่ยเซี่ยชื่อของเขาแปลว่าขอบคุณที่พบกัน เซี่ยตัวแรกแปลว่าขอบคุณ เซี่ยตัวที่2แปลว่าพบพาโดยบังเอิญ แม่ของเขาตั้งชื่อนี้ให้เพราะรู้สึกขอบคุณที่ได้พบกับพ่อของเขา ความสุขที่สุดของแม่ของเขาคือการได้พบพ่อของเขา แต่พ่อของเขามักยุ่งอยู่ตลอดเวลา ในช่วงที่แม่ของเขากำลังจะเสียชีวิต สิ่งที่แม่ของเขาอยากได้ที่สุดคือการได้พบกับพ่อของเขา แต่ไม่ได้สมปรารถนาแม่ของเซี่ยเซี่ยจึงเกลียดชื่อของเขานะครับ และเกลียดพ่อของเขามากด้วยเนาะ วิญญาณยุทธของเซี่ยเซี่ยมันจะอ่อนแอกว่าวิญญาณยุทธคู่ทั่วไป เพราะมีต้นกำเนิดเดียวกัน เป็นการพัฒนาแบบ1+1 ไม่มีทักษะเกื้อหนุน เมื่อเขาฝึกพลังวิญญาณให้ถึงคอขวด เขาจะต้องเพิ่มวงแหวนให้กับทั้งสองวิญญาณยุทธจึงจะสามารถฝึกต่อไปได้ ซึ่งต่างจากวิญญาณยุทธคู่อื่นๆ ที่สามารถใส่วงแหวนทีละวงได้นะฮะ ในนิยายนะฮะเซี่ยเซี่ยจะมีผมบลอนด์สีสั้น ผิวขาวนวล จมูกตรง ขนตายาวโค้งงอนเล็กน้อย และดวงตาสีเขียวเข้มนะฮะแต่ว่าในอนิเมะถ้าอนิเมะทำจนถึงภาค 3 ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาจะดีไซน์มายังไงเนาะ เพราะว่าหลายๆ ครั้งอนิเมะก็ดีไซน์ตัวละครแตกต่างจากในนิยายมากเนาะ เซี่ยเซี่ยได้ลงทะเบียนเรียนที่โรงเรียนตงไห่ และได้พบกับถังอูลินครั้งแรกที่สถานีรถไฟ เซี่ยเซี่ยได้พบกับถังอูลินอีกครั้ง ในตอนที่เขากับถังอูลินได้เป็นเพื่อนร่วมห้องกันเนาะ เมื่อเซี่ยเซี่ยเดินเข้าไปในห้อง เซี่ยเซี่ยได้เผลอเหยียบผ้าห่มที่หน้าเอ๋อทำไว้ให้กับถังอูลินเนาะทำให้ถังอูลินเนี่ยโจมตีเซี่ยเซี่ย หลังจากนั้นเซี่ยเซี่ยก็จบลงด้วยการถูกทุบตี หลังจากนั้นเซี่ยเซี่ยและถังอูหลินได้ถูกส่งไปยังห้องทำงานของผอ.โรงเรียนเนาะผมในที่นี้ผมจะพูดถึงเซี่ยเซี่ยกับตัวละครหลักเท่านั้นนะฮะตัวละครประกอบผมจะไม่พูดถึงเนาะ เซี่ยเซี่ยถูกส่งไปยังห้องผอ.เพื่อเป็นการลงโทษพวกเขาโดนปรับ 45,000 พูดทองสำหรับความเสียหายในการต่อสู้นะครับซึ่งทำให้ห้องพักพังนั่นเองเนาะแล้วก็เซี่ยเซี่ยกับถังอูหลินเนี่ยถูกส่งไปยังชั้นเรียนที่5เนาะซึ่งเป็นชั้นเรียนที่อ่อนแอที่สุดทำให้เซี่ยเซี่ยกับถังอูหลินได้พบกับอู่ฉางคงนั่นเองเนาะหลังจากเหตุการณ์ในโรงเรียนตงไห่เซี่ยเซี่ยถังอูหลินและกูเยน่าไปสอบเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับในช่วงที่เรียนอยู่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำให้เซี่ยเซี่ยได้พบกับหยวนเอินเย่ฮุยเนาะและเซี่ยเซี่ยเองก็ตกหลุมรักหยวนเอินเย่ฮุยเนาะทำให้ทั้งสองเปิดใจคบหากันนั่นเองซึ่งหลายๆคู่ในเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ภาค3ก็จบลงด้วยดีเนาะยกเว้นถังอูหลินของเราที่จบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เนาะในภาค3ดวงจิตพูดของเซี่ยเซี่ยนะฮะตัวที่1วิญญาณโลหะดวงจิตพูดระดับ100ปีพัฒนาเป็นหมื่นปีเป็นจิตพูดเทียมนะครับให้วงแหวนที่1และที่2จิตพูดตัวที่2ระดับพันปีไม่ระบุชื่อนะฮะพัฒนาเป็นหมื่นปีจิตพูดเทียมให้วงแหวนที่3และที่4ตัวที่3ดวงจิตพูดเทียมให้วงแหวนที่5ถึงวงแหวนที่7ตัวที่4ดอกน้ำค้างศาสตร์ฤดูดวงจิตพูดระดับ 110,000 ปีพัฒนาเป็น 200,000 ปีเป็นจิตพูดแท้ให้วงแหวนที่8และ9นะฮะต่อไปทักษะวิญญาณของมังกรมิติเวลานะครับทักษะวิญญาณที่1ระดับหมื่นปีกิจมังกรแสงคมมีดมังกรแสงความสามารถใบมีดสีเหลืองบินในอากาศที่มีเสียงมังกรคำรามเล็กน้อยและลำแสงก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทักษะกิจมังกรเงาคมมีดมังกรเงาทักษะหลอมรวมคมมีดมังกรคู่ทักษะวิญญาณของเซี่ยเซี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่ามันหลอมรวมจากวิญญาณยุทธคู่เป็นอันเดียวเนาะมันก็อาจจะค่อนข้างหลากหลายนิดนึงนะฮะทักษะวิญญาณที่2ระดับหมื่นปีกิจมังกรแสงพายุมังกรแสงความสามารถร่างกายของเซี่ยเซี่ยเป็นแกนกลางเขาหมุนกิจมังกรด้วยแสงการหมุนอย่างรวดเร็วเพื่อทำให้กิจมังกรแสงวนเวียนอยู่รอบตัวเขาราวกับพายุหลอมรวมกันโจมตีและป้องกันในครั้งเดียวเนาะทักษะวิญญาณที่2กิจมังกรเงาพายุมังกรเงาทักษะวิญญาณที่2พายุมังกรคู่ทักษะวิญญาณที่3ระดับหมื่นปีกิจมังกรแสงมังกรแสงแยกร่างความสามารถแยกร่างได้3ร่างร่างทั้งหมดเป็นคุณสมบัติแสงทักษะวิญญาณที่3กิจมังกรเงามังกรเงาแยกร่างความสามารถแยกร่างได้3ร่างคุณสมบัติเงาทักษะวิญญาณที่3หลอมรวมมังกรคู่แยกร่างความสามารถแยกร่างได้6ร่างคุณสมบัติแสงเงาทักษะวิญญาณที่4กิจมังกรแสงระดับหมื่นปีมังกรแสงมายาความสามารถหมอกสีทองรอบๆเซี่ยๆเริ่มค่อยๆควบแน่นเปลวไฟสีทองค่อยๆรวมตัวกันเป็นร่างมังกรและกริชมังกรแสงในมือของเขาก็กลายเป็นกระแสแสงหายไปปรากฏแสงและเงาซึ่งแตกต่างจากมังกรทองของถังอูหลินมังกรสีทองของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายของแสงจะพูดให้ถูกนี่คือมังกรแสงนั่นเองนะครับทักษะวิญญาณที่4กิจมังกรเงามังกรเงามายาทักษะวิญญาณที่4ทักษะหลอมรวมมังกรคู่มายา ทักษะวิญญาณที่ 5 ระดับหมื่นปี กิจมังกรแสงไม่ระบุความสามารถนะฮะ ทักษะของกิจมังกรเงาก็เช่นกันเนาะ ทักษะวิญญาณที่ 5 ทักษะหลอมรวมมังกรคู่ผกผัน ความสามารถรวบรวมวิญญาณยุทธเข้าด้วยกัน คล้ายหลอมรวมวิญญาณยุทธในร่างเดียว ถึงแม้พลังจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่คุณสมบัติของทั้งสองวิญญาณยุทธซ้อนทับกัน ทักษะวิญญาณที่ 6 ระดับหมื่นปี กิจมังกรแสง กิจมังกรเงา และทักษะหลอมรวมไม่ได้ระบุไว้นะฮะ ทักษะวิญญาณที่ 7 ระดับหมื่นปี เป็นทักษะของมังกรมิติเวลา กายแท้วิญญาณยุทธ กายแท้มังกรมิติเวลานะครับ ทักษะวิญญาณที่ 8 ทะลวงทิ่มแทงนะฮะ ทักษะวิญญาณที่ 9 ทะลวงเหนือมิติเวลา ความสามารถการโจมตีมิติเวลา เป็นการโจมตีที่ไม่สนการป้องกันของศัตรู เมื่อปลดปล่อยทักษะจำเป็นต้องมีเป้าหมายที่รองรับการโจมตีมิฉะนั้นจะหยุดไม่ได้ ทักษะอื่นๆนะครับ ทักษะสายเลือด1ทักษะนะครับ แต่ไม่ได้ระบุไว้เนาะ ทักษะเขตแดน เขตแดนเกาะยุทธ เขตแดนห้วงมิติเวลา ความสามารถสามารถควบคุมมิติเวลาในเขตแดนได้นะฮะ ทักษะสำนักถัง ทักษะที่ 1กำลังภายในเสียนเทียน ทักษะที่ 2 เคลื่อนไหวดุจเงาพาย ทักษะที่ 3 หัดหยกเล่นลับ ทักษะที่ 4 เนตรปีศาจสีม่วง ทักษะหลอมรวม ค่ายกลหลอมรวม เขตแดนเกาะยุทธ หลอมรวม 6 ตำแหน่งเป็น 1 เป็นการหลอมรวมเขตแดนเกาะยุทธของสี่เซียวเหยียน สีลี่จื้อ หยวนเอินเย่หุย เย่ซิงหลัน เหลอเจิ้งอี้ และเซี่ยเซี่ยเข้าด้วยกัน ความสามารถรวมความสามารถของ 6 เขตแดน อาณาเขตกว้างไกล ระยะเวลายาวนานขึ้น ต่อไปเป็นอุปกรณ์วิญญาณของเซี่ยเซี่ยนะครับ ชิ้นแรกก่อยุทธสี่อักษร ถ้าจำไม่ผิดชื่อเกาะยุทธของเซี่ยเซี่ยน่าจะเป็นเซี่ยหลงเย่หุยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ เซี่ยก็น่าจะมาจากคำว่าเซี่ยเซี่ยนะครับ หลงก็มาจากวิญญาณยุทธมังกรมิติเวลา เย่หุยก็น่าจะมาจากชื่อของหยวนเอินเย่หุยเนาะ ชิ้นที่ 2 หุ่นจักรกล 1 ชิ้น หุ่นจักรกลสีดำชิ้นต่อไปนะครับ เสื้อไทเทเนียมพันหลอม มีความสามารถในการป้องกันนะฮะเป็นเครื่องมือวิญญาณที่ถังอูหลินหลอมให้ชิ้นแรกนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของเซี่ยเซี่ยเนาะ ถ้าผมตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ